きっと重なることがあるから、この声を合わせて今歌うんだ。解き放て。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะกับในเกม White Cat Project นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวตัวละครใหม่นั่นเองเนาะก็ส่วนของตัวละครเนาะที่ผมจะมานะครับรีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นพี่จินนะครับซึ่งพี่จินนะครับก็จะเป็นสายหมัดเนาะนะครับเป็นลายธาตุนะครับเป็นประเภทโจมตีนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของอาวุธนะครับที่ผมสวมใส่ให้กับพี่จินกันเลยดีกว่าเนาะก็ส่วนของอาวุธเนาะที่ผมใส่ให้กับพี่จินนะครับก็คือจะเป็นส่วนของหมัดของพี่จินเลยนะครับถามว่าหมัดของพี่จินเนี่ยช่วยอะไรพี่จินได้บ้างใช่ไหมครับก็หนึ่งเลยเนาะก็คือมันจะมีเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็ทำให้ skill ของตัวละครไร้ธาตุครับแรงขึ้นอีก 75%นะอันนี้มันก็จะทำให้พี่จินครับโจมตีใส่ monster แรงมากๆเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ทำให้ skill แรงขึ้นด้วยเนาะแล้วก็ข้อดีของหมัดอันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือระหว่างการชาร์จ combo เนี่ย damage จะแรงขึ้นอีก 200%นะครับเพราะว่าจุดเด่นของพี่จินก็คือจะเป็นส่วนของการชาร์จนะครับแล้วก็ตีนั่นเองเนาะซึ่งไอ้ส่วนของผล buff อันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้พี่จินนะครับตีแรงขึ้นอย่างมากเลยนะแล้วก็สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะของอาวุธอันนี้ก็คือมันจะเพิ่มระยะการโจมตีเนาะซึ่งการเพิ่มระยะการโจมตีของอาวุธของพี่จินเนี่ยมันก็จะทำให้ส่วนของระยะ skill นะครับแล้วก็ระยะในการโจมตีของพี่จินเนี่ยนะครับกว้างขึ้นนั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของอาวุธเนาะนะครับที่ผมใส่ให้กับพี่จินเนาะก็ส่วนของอาวุธเสริมก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของแพนิซิลาเนาะซึ่งส่วนของแพนิซิลาเนี่ยที่ผมใส่ให้กับพี่จินครับอันแรกอันนี้เนี่ยก็จะเป็นของใหม่นะครับที่สามารถหาได้จากในอีเวนต์ครบรอบ9ปีเลยเนาะนะครับส่วนของแผ่นหินอันนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับก็จะเป็นแผ่นหินที่เพิ่มความเสียหายคีเนาะแล้วก็ skill แรงขึ้นอีก 10%นะครับกับตัวละครที่ไม่ใช่ธาตุแสงแล้วก็ส่วนของอันที่ 2 อันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มความเร็วเนาะในการเดินอีก 3%ซึ่งส่วนของแผ่นหินอันที่ 2 อันนี้เนี่ยใครที่ไม่ต้องการครับท่านผู้ชมก็ใส่เป็น เพิ่มพลังโจมตีปกติทางปาร์ตี้อีก 10%ก็ได้เนาะซึ่งผมจะใส่อันนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนของอันที่ 3 อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มความเสียหายคีนะครับเมื่อเริ่มต้นเข้าด่านอีก 50%เนาะนะครับ60 วินาทีนะครับแล้วก็ส่วนของอันที่ 4 อันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันเนาะแล้วก็ลดเวลาการชาร์จทางปาร์ตี้อีก 5%อันนี้คือส่วนของแพนินซิลานะครับที่ผมใส่ให้กับพี่จีนนั่นเองเนาะนะครับเดี๋ยวเราดูส่วนของกันใน skill กันเลยดีกว่าเนาะป่า let's go เราเข้าไปสู่ส่วนของด่านฝึกแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ skill ของพี่จินกันเลยดีกว่าเนาะว่า skill พี่แกเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่ skill ทางด้านซ้ายนะครับก็คือจะเป็น skill แดนชำระแห่งความตายนะครับก็คือจะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ monster นะครับและตัวเองจะได้รับผล buff โซ่แห่งแค้นครับเป็นเวลา 45 วินาทีนะครับซึ่งส่วนของ buff โซ่แห่งแค้นเนี่ยถามว่าช่วยอะไรพี่จินได้บ้างนะครับก็คือ1เลยเนาะก็คือจะเป็นการเพิ่มความเสียหายคีนะครับแล้วก็ลดเวลาการชาร์จอีก 50% นะครับแล้วก็ลดการใช้ SP อีก 50% ครับแล้วก็จะไม่ติดสถานะนะครับแล้วก็ล้างสถานะด้านลบออกไปนะครับเดี๋ยวเราดูส่วนของ skill ทางด้านซ้ายกันเลยดีกว่าเนาะ นะครับอันนี้คือส่วนของสกิลทางด้านซ้ายนะซึ่งส่วนของสกิลทางด้านซ้ายเนี่ยจะสามารถใช้งานได้อีก 20 วินาทีนะครับโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของสกิลทางด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ นะครับอันนี้คือส่วนของสกิลทางด้านซ้ายซึ่งสกิลทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นสกิล buff ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าคือ1เลยเนาะคือมันมีลดการใช้ SP นะครับ 50% ซึ่งไอ้ส่วนของสกิลทางด้านซ้ายเนี่ยก็สามารถเอาไว้ใช้ combo กับสกิลทางด้านขวาได้นะครับตรงที่ว่าส่วนของสกิลทางด้านขวาเนี่ยคือมันเป็นสกิลที่ใช้ SP ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ใช้ SP ต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งการที่มีสกิลทางด้านซ้ายมาเนี่ยคือมันก็จะทำให้สกิลทางด้านขวานะครับใช้งานได้อย่างต่อเนื่องอย่างมากเลยนี่คือส่วนของสกิลทางด้านซ้ายนะครับก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของสกิลทางด้านขวานะครับซึ่งสกิลทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นสกิลโซ่ตรวนแห่งการทำลายล้างก็คือจะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ monster เนาะและจะฟื้นฟู HP ให้ตัวเองเมื่อโจมตีโดนครับและสามารถใช้ได้ต่อเรื่อยๆนะครับจนกว่า SP ของเราจะหมดนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ นะครับอันนี้คือส่วนของสกิลทางด้านขวานั่นเองเนาะแล้วก็เราก็สามารถสไลด์ได้เนาะนะครับเพื่อเป็นการใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับลิ้นรัวเนี้ย <laughs> นะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของสกิลทางด้านขวานะครับดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ สไลด์ปุ๊บ โอเคอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราดูกันอีกรอบหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 <laughs> ได้ใช้ได้8รอบฮะท่านผู้ชมนะนี่คือส่วนของสกิลทางด้านขวานั่นเองเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของสกิลทางด้านขวาครับซึ่งส่วนของสกิลทางด้านขวาเนี่ยเมื่อโดน monster ตีนะครับเป็นครั้งที่2เนี่ยจะหลบหลีกโดยการใช้ SP ด้วยนะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของสกิลทางด้านขวานั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของผลต่อเนื่องของพี่จินครับซึ่งผลต่อเนื่องของพี่จินเนี่ยก็คือเมื่อเราทำการตีปกติและชาร์จและปล่อยเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายอย่างมากแก่ monster และมอบ buff หลบหลีกให้ตัวเอง 30% นะครับเป็นเวลา 10 วินาทีและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะและเมื่อเราชาร์จทับและปล่อยจะสร้างความเสียหายแก่ monster 7 ตัวและเมื่อเรากดตีและกดชาร์จตอนที่ monster ตีมาเนี่ยเราจะไม่โดน damage จากการโจมตีครั้งนั้นนะครับเรามาดูกันดีกว่าเนาะก็ผลต่อเนื่องอย่างแรกนะครับก็คือเมื่อเราทำการโจมตีปกติและกดชาร์จและกดปล่อยใช่ไหมก็จะสร้างความเสียหายอย่างมากเนาะแก่ monster ตัวนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะกดตี แล้วก็กดชาร์จแล้วก็ปล่อย กดตีกดชาร์จนะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะแล้วก็มีการฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ผลต่อเนื่องอย่างที่2ก็คือเมื่อเรากดชาร์จและปล่อยเนี่ยก็จะสร้างความเสียหาย monster เนาะทั้งหมด7ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ กดชาร์จแล้วก็กดปล่อยนี่นะครับมันก็จะสร้างความเสียหายใส่ monster นะครับสูงสุดก็คือ7ตัวนะ อย่างนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมโอเคครับอันนี้คือส่วนของผลต่อเนื่องเนาะอย่างที่2แล้วก็ผลต่อเนื่องอย่างที่3ก็คือเมื่อเรากดตีนะครับแล้วก็กดชาร์จตอนที่ monster ตีมาเนี่ยเราจะไม่โดน damage จากการโจมตีนั้นเนาะกดชาร์จแล้วก็กดตี อย่างนี้นะครับก็คือเราจะไม่โดน damage นั่นเองเนาะ แบบนี้ เห็นไหมนะครับซึ่งเราก็จะไม่โดน damage นะอันนี้คือส่วนของผลต่อเนื่องของพี่จินแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของ skill อาวุธของพี่จินเนาะก็ทำอะไรได้บ้างก็เมื่อเรากดใช้นะครับจะ buff สถานะ slow ให้ตัวเองเนาะเมื่อโจมตีใส่ monster นะครับเป็นเวลา60วินาทีเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ skill อาวุธของพี่จินกันเลยดีกว่าเนาะ นี่โคตรเท่ดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ นะครับอันนี้คือส่วนของ skill อาวุธของพี่จินเนาะเป็น skill อาวุธที่เท่โคตรนะฮะ อันนี้คือส่วนของ skill อาวุธของพี่จินเนาะนะครับก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของวิธีการเล่นของพี่จินนะครับถามว่าวิธีการเล่นของพี่จินเนี่ยถามว่าเล่นยังไงใช่ไหมครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมครับใช้ skill ทางด้านซ้ายนะครับเพื่อเป็นการ buff โซ่แห่งแค้นก่อนเป็นการลดการใช้ SP เนาะก็เป็นการเพิ่มความเสียหายคีย์ด้วยนะครับแล้วก็ buff อะไรต่างๆนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็ทำการกดชาร์จครับแล้วก็กดปล่อยอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า monster มันจะตายนั่นเองเนาะนะครับถ้าสมมุติเลือดเราจะหมดใช่ไหมครับเราก็ใช้ skill ทางด้านขวานะครับเพื่อเป็นการรีเลือดได้นั่นเองเนาะนะครับนะเพราะว่า skill ทางด้านขวาเนี่ยมันจะเป็น skill ฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองอยู่แล้วนะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของวิธีการเล่นของพี่จินนะครับเดี๋ยวเราดูส่วนของการในด่านกันเลยดีกว่าเนาะว่าพี่จินเขาเนี่ยนะครับจะเล่นง่ายแบบนี้ไหมนะครับไป let's go
できてんだよね。行くよ。破壊を解放する。やるじゃん。
破壊を解放する。
ยังไง
やるじゃん。
โอ้โห ตายครับ
破壊を解放する。行くよ。破壊を解放する。行くよ。行くよ。やるじゃん。やるじゃん。行くよ。行くよ。破壊を解放する。ま、悪くないんじゃない？覚悟はできてんだよね。破壊を解放する。行くよ。破壊を解。行くよ。ま、悪くないんじゃない？
愛しき世界すべてを導いてまばゆい本当の輝きまで一緒になら必ず変えてゆけるから先へ進もう。手を取って。